สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับนั่นก็คือตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนะครับประกาศนะครับผ่านสื่อนะครับบอกว่าในไฟต์ต่อไปนะครับอยากจะข้ามมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับโดยให้ทางด้านศึกวันหรือบอสชาตรีนะครับจัดมาได้เลยนะครับอยากให้เขาเจอกับใครนะครับและเป้าหมายของตะวันฉายนะครับนั่นก็คือแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับคนที่เป็นแชมป์อยู่ณปัจจุบันก็คือชิงกิสอัลลาซอฟนะครับซึ่งตะวันฉายนี่ก็อยากจะพิสูจน์ฝีมือนะครับว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่เขาจะสู้ได้ไหมนะครับและที่สำคัญนะครับเขาอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับอยากจะเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆนะครับเราก็จะมาทำความรู้จักนะครับเรียกได้ว่า ห้า นักชกนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเรียกได้ว่ารอต้อนรับตะวันฉายอยู่นะครับก็ถือว่ามีแต่ด่านหินทั้งนั้นนะครับคนแรกนะครับก็นั่นก็คือไทฟุนออสแคนนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักชก จอมแกร่งนะครับมีหมัดนะครับที่หนักหน่วงรุนแรงอย่างมากนะครับและที่สำคัญนะครับเขาบู๊ดุดันแล้วก็อึดทรหดด้วยนะครับโดยเจ้าไทฟุนนี่ก็มีโปรแกรมนะครับที่จะเจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินในวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่านี่คืออีกหนึ่งนักชกนะครับที่อันตรายนะครับและอีกคนนะครับอันดับสี่นะครับนั่นก็คือเจ้าเปโตเซียนนะครับอดีตแชมเปี้ยนโลกคิกบ็อกซิ่งนะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งนี่ว่าดีที่สุดของโลกนะครับหลังจากที่แพ้น็อกเจ้าซุปเปอร์บอนไปนะครับแล้วก็เสียเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งไปนี่ก็ยังไม่ได้เห็นเขากลับมาชกเลยนะครับแต่เขาก็ยังขึ้น ranking อันดับสี่นะครับและอันดับสามนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับนักชกจอมแกร่งชาวไทยวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับโดยสิทธิชัยนะครับก็ถือว่าเป็น เรียกได้ว่าเจ้าพ่อนะครับเจ้าพ่อคิกบ็อกซิ่งนะครับของไทยเลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง ชื่อเสียงนี่โด่งดังระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่ามาเซ็นสัญญากับ ONE Championship นี่ก็ประทะมาหลากหลายคนแล้วนะครับซุปเปอร์บอนก็เคยเจอนะครับแม้แต่แชมเปี้ยนโลกอย่างชิงกิสอัลลาซอฟเขาก็เจอมาแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับเคยเจอกับตะวันฉายมาแล้วนะครับในกติกามวยไทยสามยกนะครับใน รายการ ONE Championship เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับโดยเป็นทางด้านสิทธิชัยนะครับชนะตะวันฉายนะครับโดยตอนนั้นตะวันฉายเพิ่งปล่อยเวทมาชกครั้งแรกนะครับเราก็รอดูนะครับว่าในอนาคตนะครับถือว่าตะวันฉายและสิทธิชัยจะมีโอกาสมาโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับและอันดับสองนะครับตะวันฉายก็มีโอกาสที่จะเจอกับเขาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเจ้ามาลัสนะครับก็เป็นนักชกชาวอาร์เมเนียนะครับเบลเยียมนะครับวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับผู้เคยประทะทั้งซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินและสิทธิชัยมาแล้วนะครับโดยทางด้านเจ้ามาลัสนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะท้าชิงเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกคิกบ็อกซิ่งนะครับกับชิงกิสอัลลาซอฟนะครับก็รอดูนะครับว่าคู่นี้นะครับเจอกันนะครับในวันที่ห้าสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้ หกสิบหก นี้นะครับก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับดูว่าเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกนะครับจะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวนะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับว่าใครจะชนะนะครับไม่ว่าใครจะชนะนะครับตะวันฉายก็อยากจะชิงกับคนนั้นอยู่แล้วนะครับและอันดับหนึ่งนะครับ ranking อันดับหนึ่งนะครับที่ตะวันฉายก็มีโอกาสที่จะเจอกันเหมือนกันนะครับนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับอดีตแชมเปี้ยนโลกคิกบ็อกซิ่งนะครับชาวไทยนะครับก็ถือว่าซุปเปอร์บอนนี่ก็มีโปรแกรมแล้วนะครับที่จะเจอกับไทฟุนออสแคนนะครับในวันที่สิบมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับก็รอดูนะครับว่าซุปเปอร์บอนจะเค้นฟอร์มเก่งเรียกศรัทธาแฟนมวยกลับมาได้หรือเปล่านะครับสภาพร่างกายและจิตใจจะเหมือนเดิมหรือไม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าซุปเปอร์บอนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอกับตะวันฉายเช่นกันนะครับนี่ก็คือห้าอันดับนะครับห้านักชกนะครับที่รอต้อนรับตะวันฉายนะครับถ้าตะวันฉายข้ามมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับก็ถือว่า ไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะครับก็มีแต่ระดับเทพๆนะครับมีแต่ระดับโลกทั้งนั้นนะครับก็รอดูนะครับว่าทางด้าน บอสชาตรีนะครับและศึก ONE Championship นะครับจะประกบให้ตะวันฉายเจอกับใครนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับในไฟต์แรกนะครับที่ตะวันฉายจะชกนะครับก็รอติดตามนะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากไปด้วยครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยนะครับและก็ลุ้นมวยนะครับลุ้นกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบที่เดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบจบที่เดียวครับ